เอาล่ะ ถ้าพวกเธอสัญญากับฉัน ว่าจะไม่วิ่งหนีให้ฉันวิ่งไล่ตามจนเหนื่อยอีกแล้วก็ ฉันจะคลายมนต์ให้ ตกลงไหม
ตกลง
ตกลง
โก้ เอ๊ะพวกเธอนี่ไม่รักษาคำพูดเลย หักคอซะเลยดีไหม อย่าทำคอยนะอย่าทำคอยโอ้ท้าทายใช่ไหม ท้าทายเหรอ ดีมันก็จะทำแรงๆเอาให้คอหมุนรอบเลย
นางตอนนี้เธอเข้าใจผิดแล้วนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ Mr.D เขาไม่ได้ท้าทายนะคะคำว่าค่อยหมายถึงตัวพี่ Mr.D เอง
อืมใช่ Mr.D เป็นไงบ้างอะ Mr.D ฮะ Mr.D เป็นไงบ้าง Mr.D เฮ้ย Mr.D
คอคอยหักแล้ว ข้าจะไปรู้เหรอ พวกเจ้านี่มีอะไรแปลกๆเนาะ เอาเถอะนายังไงคอก็ไม่ได้หักไปจริงๆซะหน่อย
คราวเนี้ยพวกเราต้องเรียนสบายแน่แน่เลย
โอ้ย ป่านเนี้ย พวกนั้นคงเที่ยวโลกอดีตจนสนุกแย่เลยสิ ปล่อยให้พวกเราอ่ะอยู่กับผีด้วยลำพัง